นี่ เจอแล้ว สวัสดีค่ะมาพบกับรัชนีอีกแล้วนะคะคลิปนี้ เผอิญว่านึกนึกนะคะอยากกินเออน้ำพริกผักต้มนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาเก็บ ผักตำลึง ผักตำลึงผักสลิดแล้วก็ดอกสลิดนะคะแล้วก็ผักอีกหลายๆอย่างที่อยู่ในผักสวนครัวที่เราปลูกเอาไว้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บตำลึงกันเลยค่ะ งามมากค่ะงามมากเห็นแล้วแบบอยากมากค่ะ มาเก็บกันเลยค่ะ วันนี้เอากรรไกรมาเก็บง่ายนิดนึง แต่ตำลึงไม่เท่าไรเราถ้าเป็นสลิดนี่ต้องแบบหาของตัดอะ แล้วก็จะมีผักบุ้งเลยเนาะผักบุ้งที่เก็บมาตั้งแต่เมื่อวาน เอามาลวกจิ้มแล้วก็ดอกแคด้วยโอ้โหวันนี้ วันนี้เขาเรียกว่าอะไรล่ะเน้นผัก เน้นผักกับน้ำพริกน้ำพริกก็น่าจะเป็นน้ำพริก ปลาป่น โอ้ยเนาะ <laughs> พูดไปก็หิวไป หิวอย่างนี้แหละค่ะ เอฟ ซี จ๋า คือบางทีมันเบื่อหมูเบื่อไก่ เบื่อเนื้อแล้วก็กินผัก
โอ้ยงามๆทั้งนั้นเลย เก็บช้าไปหน่อยเอาต่างลงเก็บขับไปนิดนึง ขับยอดตำลึงไปนิดนึง ผักตำลึงเด็ดเอาดีกว่าเนาะ ไม่ต้องใช้กรรไกรถ้าเป็นหาใช้กรรไกร นี่ค่ะ
โอ๊ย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  เสียบไม้เนี่ยตำลึง เดี๋ยวไปหาฝั่งนู้นต่อค่ะตรงตรงนี้ก็ตรงนี้ก็จะมีแต่ยอดสลิดยอดสลิดจะเน้นเป็นยอดสลิดซะมากกว่าตรงนี้ เก็บกันต่อ โอ้ ตัดเอาเลยอย่างนั้นเนี่ยเออดีดี ตัดเอาเลยค่ะ อืม โอ้ สะใจ ลูกคำใหญ่ๆกินเนาะโอ้โห รู้สึกมีใบยานางติดมาด้วย หมดกัดโอ้โหอย่าผุยหมดเลยฉัน เนาะเนาะ ชีวิตเนาะไม่มองอะไรเลยอะ มองจะพัก โอ้ย โอ้ยหมดหลายแค่
โดนแต่ หมดเลย โอ้โห อุ้ยหมดตะลิจ้ะ
ตรงนี้หมดแล้วแล้วเราเดินไปเรื่อยๆสวนครัวรั้วกินได้จริงๆค่ะนี่ให้ดูเลยว่าเป็นรั้วข้างบ้าน จริงๆนะคะ ใบยะนางก็เยอะเยอะ ตรงนี้มีอีกไหมอ้าวมีตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีค่ะ เอฟ ซี โอ้ ยอดยอด โอ้มีผักมียอดสลิดเอ้ยมีดอกสลิดด้วยตรงนี้ คืออะไร เอ้ยเอ้ยยอดฮัก โอ้หมดกัด สลิดกำที่สอง อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ น่าจะไปหาเออ ดอกสลิดเนาะดอกสลิด มะเขือก็มองไว้หลายลูกอยู่เด้อมะเขือก็มีหลายลูกอยู่เด้อมะเขือบ้าน มะเขือบ้านตัวเองที่ปลูกเอาไว้ นี่ เจอแล้ว โอ้ย รองเท้าบูทก็ไม่ได้ใส่มา เจอแล้วค่ะดอกสลิด เอฟ ซี มองเห็นไหมคะมองผ่านกล้องเห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ ดอกสลิด มีทั้งดอกมีทั้งยอดเลยอ่ะ อุ้ย โอ้ยสะออนเทเด้พี่น้องเอ๋ย ต้มจิ้มน้ำพริก อืม หยอดเขาก็ หัว หยอดเขาก็อ้วด้วยนะ โอ้ยเนาะ หิวหิว เมนูที่แบบว่าเรากินมาแต่เล็กแต่น้อยเนาะ จิ้มพงจิ้มผัก อุ้ยข้างบน ข้างบนมีค่ะ เอฟ ซี อุ้ยทำไม ทำไมยอดเขาอ้วอ้วดูดิ ยอดเขาอ้วมาก ยอดเขาใหญ่อะ แล้วเยอะมากค่ะสงสัยนี่ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้แล้วกรรไกร เด็ดเอาเลย เยอะจริงค่ะ โอ้ โหมีอะไร โอ๊ย ไม่เราไม่ตาพอดีเลยอะ อะไรเธอจะแม่นแท้โดนตาฉันพอดีเลย โอ้ อืม โอ้โหอย่างเยอะ เก็บไปก็พอกินจ้ะ แล้วเก็บไปกินพรุ่งนี้ด้วย เรากินน้ำพริกนี่สุดยอดจ้ะ สุดยอด เลยแหละ โอ้ยตรงนี้อือหือไม่ ไม่โดนตาเต็มเต็ม อุ้ยยังดกเลยอ่ะ อุ้ยอยากกินยอดเขาแท้ ยอดจะสูงมาก อืม โอ้ยอยากจะไปเก็บผักกระถินด้วย จะกินอะไรไปเก็บไปด้วยเนี่ย แต่สูงแท้ อืม อ่ะ น่าจะพอแล้วแหละเนาะผักเดี๋ยวราชินีโชว์ให้ดูว่าได้เยอะขนาดไหน นี่ค่ะ ก็จะเป็น ดอกขจรแล้วก็ผักสลิดดอกสลิดผักสลิดแล้วก็ผักตำลึงเดี๋ยวเราจะไปเก็บมะเขือนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บมะเขือกันต่อค่ะ มะเขือมะเขือ ไว้ไปมันกันอาจจะกระแด่ง เพียลงแล้ว สองลูกค่ะสองลูก เดี๋ยวไปอีกต้นนู้นอีก ปลูกแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ <laughs> โอ้ ต้นนี้ลูกใหญ่มากลูกนี้ต้นนี้ก็ ประมาณสักสองต้นค่ะเอ้ยสองลูกโอ้ย ต้นนี้สองลูกจ้ะ นะคะของวางที่วางพักก่อน หนึ่งลูกค่ะหนึ่งลูก หนึ่งลูก ต้นนี้อีกลูกหนึ่งสองลูกอ่ะสี่ลูกวันก่อนเก็บไปลูกนึงเป็นห้าลูก แค่นี้ก็พอละ กินกันสองคนค่ะ สองคนกับพี่อ๋อ ส่วนมากเด็กๆไม่กินหรอกผัก ค่ะนี่ค่ะผักที่เราเก็บได้ โชว์นิดนึงโชว์นึงหืมหอมมากดอกสลิด อ่ะเดี๋ยวเราไปต้มกันเลยนะคะแล้วเราก็จะกินกับน้ำพริกนะคะ จ้ะไปรับชมกันเลยค่ะ